ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยากจะสรรเสริญพระนามพระองค์
จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด เข้มแข็งและกล้าหาญเถิด
พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ทรงประทานถ้อยคำในที่ประชุมดังนี้ว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า แม้ว่าเจ้าจะต้องเดินไปในทุรกันดารเพื่อทำการของเรา
เฮ้ยเหมือนของเราเลยอะ พระเยซูลูกขอโทษ
แม้ว่าเจ้าจะต้องพบเจอความยากลำบาก
สรรเสริญพระเยซู
เราจะอยู่กับเจ้าเสมอจนกว่าจะสิ้นยุค เพราะฉะนั้นจงอย่ากลัว จงออกไปทำการ จงออกไปประกาศสั่งสอนคน และกล้าหาญเถิด ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา